นะขอแค่เงื่อนไขต้นเกมนะเฮียเนาะคือขอให้เลนมันไม่ระเบิดไวไปอ่ะนะครับผม
ซึ่งหลังๆเองเขาก็มาได้อ่อนแอในเรื่องของการยืนเลนขนาดนั้นด้วยฮะซึ่งอาจจะไม่ได้หมายความว่า fight ได้นะ
เออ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 
แต่พี่กระดันเลนยับอย่างเดียวเลยแล้วไม่ยุ่งอ่ะ
แล้วที่ฮาเหมือนกันเฮียช่วงที่ผมดู Pro League มาก่อนหน้านี้ใช่ปะ เล่นเหมือนเทวนาถอะเดินไปกับเพื่อนเวลหนึ่งไปเดินเวทแดงอะแบบเดินไปบัดดีครับวันนี้ครับขอยิงด้วยมีส่วนร่วมหน่อยครับอะไรเงี้ย <laughs> เล่นเหมือนเทวเลยครับผม แต่แค่ว่าเป็นเทวนาสที่ต้องมีจังหวะในการยิงนิดนึงใช้เวลาหน่อยนะครับนอกยกไม่เหมือนกับตัวของเทวนาที่กดปุ๊บวงมาปุ๊บยิงปัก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 อะไรอย่างงี้ไม่ใช่
กับ แต่ late game นี่คือแรงจริงนะสำหรับยอน
จริงแรงจัด
ต่างกับเทวนาตรงที่ว่ายิงได้โดนทีละหลายๆตัวด้วยนะฮะ
ยิง AoE แล้วไกลเวอร์ครับผมบางทีมันไกลเกินกว่าเอฟเฟกอะไรเอฟเฟกก็ศูนย์มันอะเนาะโอ้โห
กับ
เหมือนจะไม่โดนนะผมแต่เลือดหายแล้วครับผม
HybridX แบนไปเป็นแรสและราวานะแบนคือเลน
ใช่ครับตัดคิวเลนออกไปนะคิวเลนก็เป็นตัวเขาเรียกว่าไงแบนอย่างหนึ่งก็คือตัวหลายๆตัวฝรั่งราวานะนี่ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นตัวที่คิวเลสถนัดแหละนะครับเป็นตัวที่หยิบแล้วโชว์ฟอร์มได้สวยงามค่อนข้างบ่อยครับคิวเลส
HybridX แบนซาต้าราวานะยังคงแบน jungle 2เกมติดๆกันแล้วนะใน phase ที่2
โอ้
เกมที่แล้วก็แบนอารมณ์นี้เหมือนกันฮะ
ครับผม
เกมนี้ก็ไม่ต่าง
ไฮบริดก็ดูไฮบริด X ก็ดูจะแบนตัว safe ดีแลกพอสมควรนะเฮียเนาะตัดตัว safe อย่างด้านตัวของซาต้าเนี่ยนะครับที่มักจะเข้าไปล้วงอะดีลงดีแลกทำอะไรกับมันไม่ค่อยได้ครับผม เอาออกไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ทางตัว 7K2 มั่นใจด้วยแหละนะครับถนัดมือทีเดียว
จะหยิบ support ก่อนไหมฮะ HybridX เจอกับเพน่าน่าจะเป็น matchup ที่ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่ง
นะแต่ปกตินางไม่ค่อยไปคุกวงในอะไรกับเขาเท่าไหร่ด้วยนะด้วยความที่ไม่ใช่แท้งธรรมชาติอะไรนะครับ แต่จะมีความจุกจิกอย่างหนึ่งตรง passive มานี่แหละ <laughs> น่ารำคาญอยู่อย่างหนึ่งคือ passive ครับผม
จะเอาตัวอะไรดีให้ดูยังงงๆอยู่ HybridX
อะไรดีนะ
ไม่มีแบบให้ counter pick อะไรด้วยฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอีกฝั่งค่อนข้างจะเล่นตัวที่ นิ่งๆ safe ๆมองไปที่อาต้า aggressive เลยเหรอฮะ
ครับอันนี้เป็นข้อมูลครับเฮียก็คือตัวของเพน่าเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างนะที่จะถ้าเกิดโดน support ที่ force fight เก่งๆอ่ะเขาจะแพ้อยู่ฮะ แล้วเป็นพวกที่เล่นแบบได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาทั้งแขนอย่างอาต้าก็น่าสนใจ นะครับผม
อาต้าหยิบมาตอนนี้เลยได้ด้วยเพราะราวนาเองก็หยิบซิปไปแล้วทำให้ HybridX ไม่จำเป็นต้องเก็บอาต้าไว้เพื่อจะเล่นกับซิปอีกต่อไปฮะ
คีราเวเลส ใช้ double fighter บวกกับ assassin เวทฮะอย่างคีราครับเฮีย
ค่อนข้างที่จะ เป็น fighter ประเภทที่เข้าไปนัว แล้วก็เอาเพน่าปั๊ม heal ให้ทั้งคู่นะเพราะ heal เป็น AoE อยู่แล้ว
ใช่
แน่นอนว่าแผนแบบนี้เจอตัดเลือดก็จะเซ็งๆนิดนึงแล้วทั้งฟลอเรนติโนและเวเลสที่มี sustain อยู่แล้วบวกกับการที่เพน่าปั๊ม heal ให้
ฮะเจอดีแลกด้วยอ่ะการแจกตัวของการตัดเลือดนี่ไม่ได้ยากเลยนะครับผม
ครับเจเนซิสและโซแนนเองก็ติดเอฟเฟกต์ตรงนั้นด้วย
อู้จะเป็น jungle อย่างพี่เพนะ หรือว่าจะเป็นซิลจะสดหน่อยนะ
ถ้าเป็นซิลน่าจะเอาไปล้วงลาวิลโดยตรงเลยล่ะฮะ
ครับผมมีเป้าหมายชัดเจน ว่าเกมนี้ฝั่งนู้น fighter ค่อนข้างเยอะจำนวนหนาๆครับถ้าเป็นเพนอาจจะเมิร์สไม่ค่อยจะตายครับผมแต่ถ้าเป็นซิลก็ไม่แน่ครับผม
HybridX เอง carry ที่จะรับมือกับ fighter ก็จะเป็นไฮยาเตะซึ่งก็พอทำได้อยู่ฮะไม่ได้แย่เลยแล้วเอาตัวรอดเก่งซะด้วย
ครับผมก็มีตัวรับมือ fighter ประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ฮะ อาจจะไม่ได้เสียหายมากครับก็เลยหยิบ jungle ประเภทที่ มองข้ามเรื่องตรงนั้นไปล้วงหลังได้เลยแล้วทำให้หน้าที่ของไฮยาเตะในการแค่เอาตัวรอดจาก fighter ให้ได้ก็พอ ก็จะง่ายขึ้นนะ
โอ้แล้วเอาจริงนะเฮียคือถ้าเกิดลาวิวตายใน fight นี่คือมีปัญหาอยู่นะเพราะว่า damage มันไปลงกับคีร่าอยู่พอสมควรเลยฮะ
ครับคือลาวิลกับคีรานี่เป็นตัวแบบต้องทำ damage ให้ได้แล้วฮะไม่อย่างนั้นฟลอเรนติโนกับเวเรสน่าจะไม่เพียงพอกับการล้ม ตัวละครที่เอาตัวรอดเก่งๆอย่างไฮยาเตะอย่างอาต้าแล้วก็ริกเตอร์แหละฮะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเรื่องของแผนน่าจะเป็นอย่างไรนะแต่ผมยังไม่อยากดูหน้าจอตอนนี้ของธรรมนะเลยเขาปั่นผมตั้งแต่ต้นเกมที่แล้วแล้วเลย
โอ้ เพน่าฮิวหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวก็ปรับเดี๋ยวก็ปรับนะครับผม
แต่เพน่าฮิวนี่อาจจะไม่แปลกมากแล้วฮะแต่แน่นอนว่าการจะเอาตัวรอดจากซิล
ใช่ใช่
ในการยืนช่วงต้นเกมการคุมพุ่มตอนที่เกมยังไม่ได้เป็นลักษณะของการเล่น teamfight เลยพวกเนี้ยเพน่าต้องเดินไปเดินมาเพื่อเช็คพื้นที่ต่างๆในแม่น้ำการจะเอาตัวรอดโดยที่อีกฝั่งกระโดดเข้าตะครุบใส่เนี่ยจะ flicker ข้างกำแพงอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดไม่มีก็เล่นยากอยู่
ใช่ครับแล้วเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นอาต้าก็ถือว่าค่อนข้างกล้าทีเดียวนะครับเพราะว่าปกติแล้ว <laughs> เพน่านี่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการเอาตัวรอดอะไรเลยของตัวเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยคือ passive ก็ไม่ค่อยอยากจะนับญาติเท่าไหร่นะครับเหมือนว่ามันช่วยไม่ได้ตลอดเวลา
ฮะ อย่าว่าแต่พุ่งข้ามกำแพงเลยแค่วิ่งเร็วยังไม่ค่อยจะมีเลย่ทำให้ต้องคิดหนักนิดนึงกับการที่จะเอาตัวเองไปเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อน
ใช นั่นแหละประเด็น แต่ว่ารางวัลมันก็จะดูใหญ่อยู่นะถ้าเกิดว่าช่วงต้นเกมเขานิ่งแล้วกลางเกมไม่ได้โดนปวดมากมายแล้ว fighter ที่เขา draft มา skill มันถึงแล้วคีร่าได้ฟาร์มแล้ว สามารถ heal ฟื้นฟูได้โอ้โหมีแล้วแต่มันมีปัจจัยมันดูเยอะจังเลยไม่ได้ว่าพูดชมว่า comp มันดีแต่มันเล่นยากทีเดียวแหละนะครับมีความซับซ้อนแต่ว่าถ้ามัน work ก็อาจจะดีก็ได้นะครับผม
ครับ ก็อย่างไรก็ดีตัวละครที่หยิบมาค่อนข้างจะแปลกทีเดียวไปดูแผนที่
นะตอบยาก แปลกจริง
เป็นอีกเกมหนึ่งแล้วนะที่ว่า <laughs> ราวนะมาแนวแหวก
แต่ผมชอบนะ ได้เห็นอะไรใหม่ๆดีครับเฮีย
แต่จะได้ผลหรือไม่มาดูกันตรงนี้แหละฮะ
ครับผม
มายืนรองัดก่อนแล้วฮะสำหรับทางฝั่งของริกเตอร์
นะเพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮียเคยพูดบ่อยๆใช่ไหมคำว่าแปลกไม่ได้หมายความว่าดีเสมอไปฮะมันแล้วแต่เกมเนาะ
ใช่ฮะและแน่นอนว่าคำว่าไม่แปลกก็แปลว่าดีเหมือนกัน
แต่พูดถึง wave clear ตรงกลางก็ไม่น่าห่วงนะฮะเป็นเวฟเรสครับผมโอ
อุ้ยแฉงเลื้อดโอ้ยบายดิสเข้ามาโดนล้อมหน้าล้อมหลังอย่างนี้
ย
first blood ต้องเป็นของบิกินซะแต่น่าจะมาจากการที่แชง เอาตัวรอดได้แบบหวาดเสียวฮะ
นี่เป็นการย่อเอา carry กล้องป่าแบบครั้งที่2ครับเฮีย
อะไรกันครับเนี่ย
เหมือนจะลองอะไรกันอยู่นะเหมือนจะลองอะไรกันอยู่นะเรานะ
และเกมนี้ไม่ได้เล่นเป็นตำแหน่ง carry ที่ตัวเองถนัดซะด้วยนะฮะ
ใช่ครับเป็น carry กล้อง jungle ครับโยกเอาตัวของทางด้าน7K2 ไม่ใช่ K2 ขอไปครับเป็นตัวไบดิสครับไปเล่นตำแหน่งมังกรนะ
ออกจากเกมไปซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อเป็นอาซาซินกล้อง
<laughs> assassin กล้อง นะเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อแล้วจริงๆผมมีอะไรอยากพูดเหมือนกันนะครับ ดูในเกมกันต่อเพราะปกติมันเป็นสไตล์ของไบดิสแหละความกล้าเล่นกล้าตัดสินใจนะแต่ตรงกลางครับเกิดอะไรขึ้น ไหนๆก็ว่างพูดเลยแล้วกันนะคือถ้าผมดูแบบพฤติกรรมแล้วกันของทางไบดิสเนี่ยค่อนข้างกล้าเล่นกล้าตัดสินใจผมเลยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์นะเกิดว่าเห็นชื่อไบดิสแล้วไปไล่ยิงป่าฝั่งตรงข้ามแบบนั้นนะครับอาจจะเป็นพฤติกรรมนะฮะ ในขณะเดียวกัน carry กล้องนะครับเท่าที่ผมดูคือเหมือนแบบค่อนข้างที่จะดูจังหวะเล่นดูเชิงรอ scaling ซะส่วนใหญ่แหละนะครับ
ไหนไหนแครี่กล้องไม่รู้จัก
ครับ รู้แต่ assassin กล้องใช่ไหม
Assassin กล้อง
assassin กล้อง นะครับนั่นแหละนะครับพอไปอยู่
ตัดกลับมารอดบอรอดอยู่ฮะ
รอดอยู่คือพอไปเล่น jungle ตามสเกลก็เข้าใจได้อยู่แหละนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องมาดูกันต่อไปฮะ
นี่ Holy Summoner ด้วยนะไบดิส จะเป็นการปิ้วคูณเข้าไปแล้วบีกินมาตุ้มตั้มติดเซียงก็ไม่โดนนะฮะ
โอ้ แต่มีคนโดนผลักครับผมบอกเลยฮะว่าจะเจ็บๆหน่อยแต่มี heal จ่ายเข้ามาก่อนครับคิวเรียสไปฆ่าแฮมแทนครับผม โอ้โห
ด้านบน2-2นะฮะแต่ว่าเป็น carry กล้องที่สวนกลับมาได้1ตัวและเกือบจะได้เป็นตัวที่2ด้วยฮะ
ครับแลกๆกันไปนะแต่ด้านล่างครับบุกกันต่ออยากจะได้โผล่ด้านบนมาขอหน่อยแล้วกันข้างล่างอ่ะ
ปั๊บ จาเมเปิลโดน dive หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะออกก่อนนะคลิปหมดแล้ว
ครับได้ตัวนี้อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะเพราะมีนะ
เวเลสวิ่งมาทางหลังนู้นด้วยก็เลยหวาดเสียวนิดนึงแต่ช็อตเมื่อกี้ถือว่าเล่นได้สวยแล้วฮะ
ใช่ครับ
carry กล้องด้านบน
ทำดีแล้วเนาะ
ทำให้ฝั่งใช่ฮะ HybridX ได้ไป1ตัวแต่ก็เสียคืน1ตัวเหมือนกันแถมแชงต้องกลับบ้านด้วย
ครับผมก็ถือเป็นกำไรที่ดีครับของเราวันนะครับ
ขออภัยให้ใครโตะไม่ใช่แชง
เรามาดูในเกมกันต่อครับได้มังกรไปครับตรงนี้
เงินยังห่างกันไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะประมาณ500ไม่ถึงดีด้วยซ้ำ
ครับแต่ด้านล่างนี่ไฮบริดก็ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ไปแล้วนะคือการฆ่า carry นะครับโอ้แล้วไปเช็คตรงนั้นพอดีครับ skill มา1เช็คมาด้านล่างครับจะตายไหมฮะโอ้โหโดนไปเจ็บเหมือนกันแต่ว่ามี Sacred Protection ครับผมชาเมเบิล
สีแดงได้นกนะฮะเป็น HybridX จึกจักจึกจักกันอยู่ไปกินโดดหนีกลับมาเหมือนจะหวาดเสียวกับการเจอคีร่าอยู่
โอ้ยแล้ว burst เข้ามาชุดหนึ่งครับผมวิญญาณเข้าร่างไปเกือบตายแต่ว่าฟอเรนสตาร์ลงมาสวยครับ
เจ็บ จะเอาติเลยให้แครี่กล้อง
อยากอยู่นะ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วโดดใส่
อ้าวโดดใส่เข้ามาครับเจอบิกินครับยังไม่ถึงตายครับแต่ว่าอยากจะเข้าไปต่อจากศอกไฟเตอร์ตัวนี้ครับมีดับเบิลทับเบิลลงมาไม่โดนครับด้านหลังมีฟอเรนติโนเข้ามารับลงมาจากแคมด้านหน้ายืนมองคิวเลียสมองกดตัวแข็งไว้ก่อนครับเจสันแบรนเนอร์ถูกใจลงมาคิวเลียสโดดไปแต่โดนเก็บตามเดอะเซเกทูแล้วเข้าไปเก็บถึง2ตัวเวเลสโอ้โหเอาหนักแต่ว่าด้านหลังไคโตะก็มานะครับเก็บเลทเลียนเข้าไปเหลือแชงกับเซเกทูกลับเข้ามาในป้อมก่อนขอยิงหน่อยละกันใส่เข้ามาครับตรงนี้
โอ้โห โอ้ย แฉง โอ้ช็อตเมื่อกี้เฮเตะอย่างสวยเลยฮะแล้วยังไม่จบซะด้วย 7K2 ต้องวิ่งหนีแชงส์
โอ้โห
การรำเมื่อสักครู่ฮะ double kill ได้ไปเต็มๆแล้วทำ damage ไปเยอะมากด้วย
โอ้แต่ในทางกลับกันครับเฮียเซเว่นเกทูก็ทำได้ดีครับช็อตเมื่อกี้ในการเข้าไปเก็บแผงหลังถึง2ตัวฮะ
ช็อตที่คิวเรียสพยายามจะโดดออกก็บินชิปไปโดนจังหวะบัดดี้คิดกำลังจะหมุนปาดพอดีอย่างฮา
โอ้ แล้วเวนอมไปโดนอีกตัวหนึ่ง
โบ๊ะบะจัด
จังหวะซิทคอมครับผม โดนเก็บแรกๆกันไปฮะช็อตนี้แต่เชิญชาเมเปิลน้ำขอเล่นหน่อยไปเอาตัวซ้ายแทนใครจะเอาล่ะครับตัว
โอ้ยสวย
support นะขอเอาตัวนี้หน่อยแล้วกันแต่ว่าฝั่งนู้นเป็นฮีครับผม
เหมือนจะผลักผิดมุมไปหน่อยนิดนึงหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้สำหรับตัวของสแนปเปอร์เพราะว่า
ฮะ
ulti ของ อาต้าเนี่ยเป็น combo กันกับแอสโตโลบอยู่แล้วด้วย
โอ้รำมาชุดใหญ่มีจังหวะตามมาเติมได้ข่าวว่าเข้มขอคืนหน่อยครับผมแต่ว่านั่นแหละครับไม่ค่อยกระดิกกระเดี้ยเท่าไหร่จะรำเข้าไปสวนด้วยครับจังหวะนี้ 2-1 ยังไงต่อฉันคือฟอเรนติโนเลือดเด้งเข้ามา1ดอกลิทะเลจ่ายเข้ามาขอสไลด์ตี1ทีได้ไหมจ๊ะ
เลือดเด้ง ไม่ถึงฮะคำตอบคือไม่ได้นะฮะ
โอ้เขาไม่ให้ใครจะให้กันล่ะนะด้านบนครับมีตัวใครก้องแวะเข้ามาไว้นอกมากาจะเกี่ยวบิกินนะ
เมื่อสักครู่นี้นี่อย่างที่เห็นว่าซิลทำ damage ใส่ฟอเรนไม่ค่อยได้เลยเพราะเจนเทลแมนดูเอลนั้นมันไปเกาะอยู่ที่ตัวของ
โอ้ ยนะ
วิกเตอร์แล้วฮะตรงนี้
ครับ
fight กันนัวอยู่
ใส่เข้ามาหาตรงนี้สแนปเปอร์ครับโดนกระตุกกึกงักกึกงักชาไปบอกสัมผัสหรือยังล่ะพลังของธรรมชาตินะครับโอ้โหยังไม่ตายเวนอมไม่โดนมีการจุ้งซ้ายแล้วเลือดมันแดงขึ้นมาครับผม
สแนปเปอร์รอดเฉยแล้วชาเมเปิ้ลเหมือนจะหล่นตามกันไปครับวึ่มไปอันนี้น่าจะส่วนตัวแล้วนะผมว่าสำหรับสแนปเปอร์
โอ โอ้เป็นการสวดส่งวิญญาณของเขาให้ไปสู่สวรรค์นะ
3-8 kill ครับเป็น HybridX ที่นำอยู่เยอะมากในเรื่องของสกอร์แต่การเงินแทบจะเท่ากันเป๊ะเลย
แต่เกมที่บวกสนุกดีครับรู้สึกว่านี่แหละเกมที่เราทำให้เราตื่นนะฮะเบิกเนตเข้ามาครับเปิดเข้ามาใส่ด้วยทอร์นาโดแต่เขาไม่ตายหลบ double trouble ไปแต่ว่าวิญญาณเข้าร่างแต่ด้านหลังครับแชงสบิกินครับโอ้โหคู่หูคู่สีพาเพลินครับผมใส่เข้ามาจังหวะเติมมาจาก 7K2 ครับผมขอจังหวะเล่นหน่อยใส่เข้ามาครับบอกมาเลิกเล่นกลับบ้านเถอะเพื่อน
ตรงกลางกำลังได้ดันฟรีอยู่นะฮะทั้งแคริกองและแฮมที่ตายไป เปิดพื้นที่ตรงกลางนี้ฮะ
ช้าๆหน่อย
7K2 เมื่อกี้ก็ต้องวิ่งลงไปช่วยเพื่อนซะเยอะก็เลยเสียเลือดป้อมตรงนี้ไปพอสมควรเหมือนกันฮะไม่พังก็จริงแต่ว่าก็เกือบอยู่
โอ้เกือบ
เวนอมเข้าไปใส่สแนปเปอร์นิดนึง
ครับผม
แต่ว่าเมื่อกี้ใช้กระตุกไปแล้วฮะทำให้สแนปเปอร์ไม่ได้กลัวอะไรฮะ
ไปครับตรงกลางก็ว่ากันไปครับแต่ด้วยความที่ comp ทั้งสองทีมมันพร้อมจะบวกด้วยนะทำให้เกมค่อนข้างสนุกครับเกมนี้ บวกกันดุเดือดโบ๊ะบะโบ๊ะบะทีเดียว เซต wave ล่างครับ 7K2 อยากจะขอป้อมนี้หน่อยนะด้านหลังมีตัวดิแลกมาเตรียมช่วยครับผมโอ้
โอ้
double trouble แบบโจ่งแจ้งโจ่งครึบจัดๆเลยครับผมเราใส่เข้ามาครับ ulti จากทางด้านเพน่าครับยืนโซนมาบิกินยังไม่ตายครับแต่ว่าตรงนี้การเข้ามารำครับผม
โอ้ขวางสวยเอ้ย
damage ขาดไหมไม่ขาดครับผมตอนนี้สิ่งที่ขาดคือความเหงาใส่เข้าไปเรียบร้อยครับไบดิสเกือบตายด้วยเจเนซิสบลัสของสแนปเปอร์ฮะ
โอ้เหลือนิดเดียวเองฮะแต่ว่าตรงนี้คิเรียสเหมือนจะ1-1กับแคนดี้ก้องแล้วไม่ไหวอีก้แล้วฮะ
โอ้โห เฮ เหมือนอยากพยายามพิสูจน์อะไรบางอย่างด้านบนก็มีการ solo queue อะ
ไคโตะ
อะไรกันครับเนี่ย
โซโล่ฟอร์เรนได้ไงฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับ solo queue 2เลนกับข้างล่างมี fight อีกหนึ่งฮะ
โอ้โอ้ย ทำไมเมื่อกี้ เดินเป็นเพื่อนกันเลยฮะแชง
โอ้โหนึกว่าอยู่ทีมเดียวกัน โอ้โห มีเกมนี้มีแต่เครื่องหมายคำถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เงินห่างกันอยู่ 1,500 นะฮะให้เป็นเอ็กซ์นำอยู่
และตอนนี้ครับไนท์แมนนาครอสมาแล้วนะครับผมขวาล่างฮะ
โอ้ 2,000 แล้วฮะ
เดือดเดือดดูเดือดเดือดอยู่แต่เงินค่อยๆถีบมาเนี่ย HybridX นะครับผมเงินค่อยๆถีบออกมาครับจังหวะเปิดมาจากเซเว่นเกทูด้านซ้ายมีใครโตตามเข้ามาครับเป็นริกเตอร์คิวเรสกระตุกเล็กน้อยครับผมแต่เซเว่นเกทูโดนชุดใหญ่เข้าไปครับแบนดิคี
ครับ
save ตัวเองไว้ไม่ไหวครับผมจังหวะจะเข้ามารำต่อแฮมแต่ว่าตรงนี้ครับเดเทอร์ลงไปโดนไคโตะครับแฮมยังได้รำอยู่แต่ damage ครับเหมือนจะขาดอยู่จริงๆฮะ
ยังไม่ได้เห็นการเฉิดฉาย ของเพน่าเท่าไหร่นะเกมนี้
ครับผม
โดนอาต้าเล่นฟรีใส่ตลอดแล้วฮะหยุดเขาไม่ค่อยอยู่
นั่นคือปัญหาของเพน่าในความคิดผมเลยนะ <laughs> คือเวลามันเจอ support แบบเล่นเยอะๆฮะแบบทางอาต้านี่ <laughs> รู้สึกอึดอัดนะผม
แฮมวิ่งไล่ใครโตวิ่งหนีอ่ะ
แต่จังหวะลิกเตอร์ด้านบนกับแฮมนี่ผมแบบ ไม่แน่ใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้มีการได้ป้อมอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ไฟมันนัวไปหมดเลยฮะ 3เลนนะ
เพราะริกเตอร์ด้วยตัวเองน่าจะ damage ไม่ได้มากพอจะฆ่าฟอร์เรนง่ายๆขนาดนั้นนะ
ครับผม
เนี่ยขนาดจ่ายท่าหนึ่งวืดใครตัวยังไม่ค่อยกล้าที่จะสู้เลย
เป็นจังหวะที่ วิ่งตามเข้ามาเลนแล้วอาจจะโดนเปิดก่อนก็ได้นะแต่นั่นเป็นเรื่องของนะอดีตครับใส่เข้ามาเฉียดหัวเจอแคลิก้องขอเก็บค่าผ่านทางดิทาเลียตไปครับผมได้แค่ไล่ไคโตะออกไปแน่ๆครับ
Double Trouble คิวเรียสโดดเข้าไปปัดๆนิดนึงฮะ
คนแต่จังหวะการโดนคิวเลียนกับแคลิก้องก็มาส่วนตัวนะเฮีย
แล้วคิวเรียส
<laughs> พยายามพิสูจน์อะไรบางอย่างสักครู่เนี้ย
ยังไม่ชนะนะคิวเรียส
ใช่โดนไป 2-0 นะ
เกมนี้ซิลยังถือว่าแห้งๆอยู่ฮะสกอร์
เอาแล้วเข้ามาเช็คพุ่มพอดีเจอดักพุ่มครับชาเมเปิลครับโดนเบิร์สไปครึ่งหลอดต้องกด ulti วิ่งหนีออกมาครับโดนชุดใหญ่เข้าไปครับเซเว่นเคทูจัดการตัวคริสไปด้วยแคลรี่ก้องมีโอกาสได้เล่นกับขวางเรือแล้วฟลิกเกอร์หนีออกไปบอกเราไม่อยากคุยกับเธอ
เอา ฮายาเตะตายไว damage น่าจะพร่องๆอยู่แครี่ก้องเลยเล่นสบาย
ใช่ เอาหน่อยฮะตรงนี้ครับแคลรี่ก้องได้ยิงเพลินๆอยู่แล้วบายที่สามเข้ามาเซเว่นเคทูบอกเกี่ยวมาเอาหน้าสแนปเปอร์เข้าไปดมกลิ่นครับเรียบร้อยเลยครับผมตรงนี้ด้านบน
แปลกๆก็อยู่ดีๆก็เสีย4คนครับผมตอนนี้ราวนะเป็นฝ่ายได้บุกบ้างจังหวะพยายามจะวิ่งเข้าใส่เองของทั้งแชงค์แล้วก็คิวเรียสฮะโดนราวนะสวนกลับอย่างจัง
โอ
ดักเลเย้อร์โดนเปิดทันทีแครี่ก้องเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่มี punish ด้วยอาจจะต้องยอมปล่อยแต่ว่ามีบายดิสกับ 7K2 พอช่วยได้อยู่ฮะ ใช้ไทเกอร์เมสหลบฮะจังหวะทุบทำได้ดีฮะแครี่ก้องได้ดักเลเยอร์ไป
เอาเลยครับ โอ้ยกลายเป็นว่าการเงินของราวนะเริ่มกลับมาครับผมขากลับของงัดหนีไปก่อน ตรงกลางก็เมื่อกี้เห็นไฟเป็น4-4นะครับเพราะว่าแฮมกับทางตัวของไคโตะก็ดวลกันอยู่ตรงเลนกลางเหมือนเดิมแหละนะครับต่างฝ่ายต่างไปเติม
ฮะ พ่อหนวด หัวชมพูกับพ่อหนวดหัวเทาฮะ
ต่างฝ่ายต่างดักกันครับผมคู่นี้ จะเรียกว่าส่วนตัวคงจะไม่แปลกครับแต่นี่เหมือนมีสูตรตัวเอง เฮ้ยลองหน่อยไหมตัวนี้ไม่น่ามั้งตัวนี้รุ่นใหญ่ <laughs> ผมจะต้องปล่อยไปก่อนนะ แต่ว่าทัมเบิลลงไปด้านล่างครับเหมือนจะลองเล่นใหญ่แล้วชนะเซเตอร์แบะไปโดนด้วยนะ <laughs> ไปโดนครับผมแต่ว่ายังไงต่อ
ก็ อย่างนี้รู้เลยนะ ซื้อยาคูลร้านอะไรรู้
ว่าอยู่ข้างล่างอยู่ รู้เลยแหละนะครับผมพยายามจะฮิวช่วยเซเว่นเคทูไว้ก่อนครับแต่โดนไปครึ่งหลอดแล้วนะครับไฟยังไม่เกิดโดนนวดไปอย่างเจ็บแล้วเฟรเกอร์เข้าไปเล่นชุดใจจากไขโตะครับผมเข้ามามีกินเข้าไปเล่นต่อด้านซ้ายครับชาเปเปอร์โดนอัดกระแทกกำแพงเข้าไปครับผมแต่ว่าครับต้องถอยออกมาเองก่อนแล้วทอร์นาโดลงไปพร้อมกับพยายามจะเบื้องสเปกทูแต่ยังไม่ตายครับผมโอ้โหเวเลสเป็นเวเลสจริงๆแต่ด้านหลังแครี่กล้องได้มีโอกาสเข้าไปเปาะแปะเปาะแปะใส่ครับผมตรงนี้เรทาลิเอตใช้ไปหนึ่งดอกจับดึงไคโตะเข้ามาก่อนวิญญาณเข้าร่างไปแต่ว่ายังไม่สามารถปิดชีพได้
โอ้ฟิก จังหวะตัดสินใจเปิด fight เหมือนจะว่าไม่ได้ทำให้แชงส์ได้เล่นง่ายดายขนาดนั้นฮะ ทำให้ราวนะเองก็ไม่ได้เสียหายเลยเท่าไหร่เสียบายดิสก็จริงนะแต่ว่าฝั่งของ
โอ้โห
HybridX ก็เสียบิกินส์เหมือนกัน
ครับเป็นการเล่นแบบแรกๆกันไปครับผมแต่ว่าตัวนี้ขอตัวหน้าไม่เอาของดีแหลกแล้วกันแต่ว่าไม่ง่ายขนาดนั้นครับพยายามจะเข้ามาแตะต่อดอกไม้ไม่โดน2จังหวะครับผมเสียหายเลยครับตรงนี้ครับฟลอเรนติโน
แห้งๆหน่อยฮะจังหวะเล่น aggressive ใส่ป่าเขาเลยนะฮะแต่ว่าพลาดเองอย่างจังเลยแคลิกล้องมาอ้อมหลังเหมือนอยากได้ฮะมองอยู่เฟดดิ้งแฟนทอมไปแล้ว
ไปครับ
แต่เหมือนจะโดนแชงส์เห็นนะแต่คิวเรียสไม่รู้ว่าจะง่ายอย่างนั้นหรือเปล่าโดดข้ามไปด้วยวินชิปแต่เซเว่นเคทูมาจ้าเอ๋ตายคาที่ไปฮะ
จ้าเอ๋ อ้าวนะครับมีโดนเก็บฟรีเหมือนกันครับผมแล้วจะมีต่อไหมบัฟเข้าไปเกือบโดนบีกินครับผมขอเล่นเพิ่มเติมแล้วกัน
โบ๊ะบะ ได้แค่ลุ้นเท่านั้นฮะ
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนลิกเตอร์ไปแล้วครับผมเจอเป้าหมายล็อกออนลาวิวบัฟเข้าให้ครับผมทำอะไรอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะพนุ่มนะครับโอ้ขอนกก่อนตายได้ไหมล่ะไม่ให้ด้วยครับไม่ให้เลยสักอย่างรีทาเลียตปาดเข้าไปครับผม
ร่วงลงไปฮะเป็นราวนาที่
โอ้ย
โดนเก็บบายดิสอีกแล้ว
ใช่ครับส่วนข้างล่างก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้แต่ตรงกลางครับสแนปเปอร์บอกโอ้โหอุกอาจจัดๆครับผมเดินผ่านเป็นเพื่อนเลยฮะ
เงินนำแล้วนะฮะราวนะ ทั้งที่ score kill ตามอยู่ตั้ง5ตัว แต่ตอนนี้สกอร์ของราวนะนำ เรื่องของการเงินนำอยู่ 2,000 ฮะ
โอ้แต่ทำให้เล่นไปเฮียคีร่ามีเงินมากทีเดียวนะครับเกมนี้
รวยจะจัด
โอ้ยเดินผ่านใครใครก็ว่าตายครับตอนนี้ดีแลกบอกว่ารู้สึกเหงื่อแตกแปลกๆครับผมเหงื่อออกเยอะมากผิดปกติ
เป็นไข้หรือเปล่า
เป็นโรคเหรอ นะ
ดีเซตนะ
คุยไปคุยเข้าไปคุยทั้งวันแน
คิวเรส่บอกขอบคุณที่เสิร์ฟให้
<laughs>
ด้านบนได้ป้อมหรือเปล่าฟอเรนกำลังดันทิ้งไว้คลิปตัวบัลเลอร์เทอร์
เคลียร์ไม่ทันนะ
คิวเรียสเดินมา
แล้วจ้าเอ๋เจอเข้าไปครับคิวเรียสโดดออกไปจังหวะ2ครับเฟรดี้แฟนทอมเข้าไปทันเกิลเมสเข้าไปอย่างไม่พอที่จะเป็นคิวเรียสครับแต่มีจังหวะดับเบิลทาวเวอร์ไปโดนแชงครับผมอันนี้เหมือนจะงานเข้ายังมีที่มีพิริฟายแต่ว่าบีกินต้องทิ้งชีวิตตัวเองนอนไปอยู่ตรงนั้นนะ
อุ้ย ลิกเตอร์รออยู่ด้านหลังแต่ว่านั่นไม่น่าจะใช่ทางที่ต้องการเท่าไหร่ครับพยายามที่จะงัดฟิกข้ามมา
อุ้ย วิ่งก่อนฮะวิ่งด่วนๆใช่ครับวิ่งล้วนๆครับไม่มีอย่างอื่นผสมปนเปฮะ
เพื่อเอาตัวรอดล้วนๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วครับเกมนี้ให้ไปเด็กซ์
โอ้แล้ว fighter หลายๆตัวเริ่มที่จะตายยากขึ้นมานะฮะเริ่มถึกแล้วมีเพน่านี่นะครับ ถึงมีตัด heal ก็เหอะนะครับแต่ว่านั่นแหละฮะตัว fighter เองของเขาที่ดับมามันก็มีพลังในการฟื้นฟูพอสมควรเหมือนกันนะ
ไม่ได้ fight กันในลักษณะที่ได้เห็นกันจังๆด้วยฮะมันจะเป็น fight ที่เกิดขึ้นแบบงงๆซะมากกว่า เพราะอย่างเมื่อกี้ก็เป็นจังหวะที่คิวเรียสวิ่งเข้าไปเอง
โดนเอง จังหวะใส่เข้าไป มังกรตัวนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่า HybridX นี่เริ่มไปเล่นเกาะกลุ่มกันแล้วครับข้างบนเริ่มหลอนแล้วผม เริ่มมีจังหวะหลอนๆจากทางด้าน HybridX ครับ
นาทีที่ 13นะอีก2นาทีสำหรับตัวของมังกรใหญ่
โบ
โอ้
ไปโดนบีกินครับตัวนี้ขอได้ครับเจอได้ครับ โอ้วิญญาณเข้าร่างไปหนึ่งดอกถือว่าเจ็บเลยครับผม
ซิลกับริกเตอร์ไปยืนกองโจรอีกแล้วฮะ
พยายามไปแคมป์แต่ไม่มีใครมาเล่นด้วยเขาดัน wave กลางกันหมดครับแล้วก็เคลียร์ wave ได้ทันนะสำหรับ HybridX ครับต้องกลางเรือไว้ก่อนมา save ชีวิตตัวเองไว้ตรงนี้
แค่ไม่ตายก่อนฮะอาต้า แต่จะเสียเอาตีใหญ่ฮะไฟนี้ไม่มีใช้
ไปครับ
มังกรก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยฮะสำหรับตัวของเดมอนเดสเตอร์
เราใส่เข้ามาขอเกี่ยวคิวเรียสหน่อยครับผมกดตัวแข็งไว้ครับเวเลสเข้าไปซื้อเวลาไว้กลางวงได้เยอะทีเดียวนะครับผมแล้วฮีลขึ้นไปธโนปาดเข้ามายังปิด
โอ้ยกิวเรียส
7K2 ไม่ได้แล้วกลายเป็นคิวเรียสที่ตายไปเองครับไคโตะตายตามต่อไปเลยครับแล้วได้รำมาอย่างชุดใหญ่ครับแฮมไปเลยครับตอนนี้ครับดีลงดีแรกบอกเลยว่ามันอยู่ไม่ได้
บายดิสยิงจนตัวตายกันเลยทีเดียวฮะ
โอ้โห
ไม่มีคนยืนแทงป้อมให้พี่แกวิ่งใส่เลยแต่ว่าแบบ
เรียกว่า นะ
สละชีพเพื่อชาติและช็อตเมื่อสักครู่นี้
ไม่มีอะไรมาขัดขวางเขาได้ถ้าเกิดว่าคนมันจะยิงต้องได้ยิงนะผมใส่เข้ามาครับแชงไม่มีอะไรจะเสียขอลำแรกไปกับทางด้านตัวของสวีเกทูแต่ว่าตอนนี้คลิปเพิ่มเต็มไปหมดครับที่เหลือรอปิดบ้านกันไปครับตรงนี้คงจะต้องเป็นแต้มของราวนาครับสวนมาเป็น1-1ฮะ
จบไปในเวลา 14 นาทีนะฮะเงินของทางราวนาเองก็นำอยู่เยอะมากทีเดียวแต่ว่าอย่างที่เห็นนะ score kill แอบหวาดเสียวหวาดเสียวอยู่เหมือนกันแต่โดยรวมแล้วเป็นราวนาที่ทำได้ดีกว่าในเกมนี้
ถึงแม้ในเกมนี้จะเขาเรียกว่ามีช็อตงงนะค่อนข้างเยอะฮะเป็นแบบเครื่องหมาย question mark นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในฐานะคนดูฮะเกมนี้บอกเลยว่าก็ใช้ได้ฮะหมายถึงว่า
ครับ
action กันต่อยกันตูมตามนะผมนึกว่าไมเคิลเบย์มากำกับหรือว่าจะเป็นหนังของอาหลองแล้วใส่เข้ามาในจังหวะนี้
นี่ฮะปาจิงโกะกันไปฮะ
นะครับ
MVP ฮะสีม่วงครับผมแชงส์ แต่ไม่เพียงพอฮะ
แต่อย่างนี้นี่อย่างนะครับเฮียโก้คือ carry กล้องฮะฟาร์มนิ่งๆนะต้องเป็นอะไรนะ assassin กล้อง
Assassin กล้อง
<laughs> assassin กล้องคนนี้ครับผมฟาร์มเงียบๆไม่บอกใครฮะโผล่มาโฉบทุกคนตายหมดครับโดยเฉพาะตัวอย่างด้านสแนปเปอร์ครับบอกเลยว่าเล่นไม่ได้เลยครับผมดีแลก
นะ บาริสอาจจะดู damage ไม่ได้มากมายอะไรแต่ fight สุดท้ายพี่ก็ยิงไปได้ triple kill เหมือนกันแล้วฮะก็ ถือว่าจัดสรรปันส่วนกันไปในเรื่องของหน้าที่ฮะ
ครับเพราะว่าถ้าคิดก่อนนะว่าตัวดีแรกถึงแม้จะมีตัด heal แต่ถ้าเราทำให้คนมีตัด heal มันหายไปจากเกมได้ล่ะนะครับนั่นคือความได้เปรียบของฆ่ามันก่อนนั่นเองนะครับพอดีแลกโดนฆ่าเสร็จปุ๊บโอ้เราจะทำยังไงกันเนี่ยฝั่งนู้น fighter มันยืนได้ทั้งวันเลยบวกกับพลังของเพน่า
ครับ True Damage ก็ไม่เพียงพอ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
35% นะแชงส์ไม่พอจะฆ่าด้วยซ้ำฮะ
ได้ ถูกต้องครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเกมนี้สงสัยซีรีส์นี้ไม่จบง่ายๆครับพักสักครู่เดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมที่3ครับ